ธิราชเริ่มมีความหวังแล้ว หลังน้องสาวป่วยขั้นวิกฤตไม่รู้สึกตัว วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดอาการล่าสุดน้องสาวของกุ้ง สุทธิราช เริ่มมีความหวังแล้ว หลังป่วยวิกฤตไม่รู้สึกตัวมา ยี่สิบ กว่าวัน หลายคนยังทราบและเป็นห่วงไม่น้อย เมื่อกุ้ง สุทธิราชนั้นได้ออกมาโพสต์แจ้งข่าวช็อกว่าน้องสาวน้องวิรดาวงศ์เทวัญกำลังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล เพราะโรคไข้เลือดออกชนิดรุนแรง อยู่ในขั้นวิกฤต เข้ารับการรักษาตั้งแต่วันที่ สามสิบ ธันวาคม หกหก ตอนนี้ยังนอนไม่รู้สึกตัว และล่าสุดเราจะพาทุกท่านมาเปิดอาการล่าสุดของน้องสาวของกุ้ง สุทธิราช เริ่มมีความหวังแล้ว หลังป่วยวิกฤตไม่รู้สึกตัวมา ยี่สิบ กว่าวันจากกรณีที่ก่อนหน้านี้ กุ้ง สุทธิราชและจิ้งหรีดขาวได้ออกมาแถลงข่าวทั้งน้ำตาถึงอาการป่วยของน้องสาว โดยได้บอกว่าตอนนี้อาการยังคงน่าเป็นห่วง พบอาการแทรกซ้อนอวัยวะภายใน หัวใจเต้นผิดปกติ ต้องทำบอลลูนหัวใจด่วน ไตปอดติดเชื้อแต่ไม่รุนแรง ที่ห่วงที่สุดคืออาการที่สมอง ผล เอ็ม อาร์ ไอ พบสมองขาดเลือด ยังต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ และไม่รู้สึกตัว ต้องรอดูอาการวันต่อวัน และทางด้านกุ้ง สุทธิราชตอบด้วยเสียงสั่นเครือ พร้อมวอนขอปาฏิหาริย์แม้ความหวังริบหรี่ ซึ่งทั้งคู่ก็ได้ขอให้น้องสาวมีอาการตอบสนองขึ้นมาสักนิดนึงก็ยังดี และยังบอกว่าจนถึงวันนี้ครอบครัววงเทวัญก็ไม่เคยหมดหวัง ไม่ว่านานแค่ไหน ขอให้น้องฟื้นขึ้นมารับรู้ว่าทุกคนรักห่วงใยและส่งกำลังใจมาให้จากทุกทิศทางล่าสุดเราจะพาทุกท่านมาเปิดอาการล่าสุดของน้องสาวกุ้ง สุทธิราช เริ่มมีความหวัง โดยทางด้านเพจคนลูกทุ่งนั้นได้โพสต์อัปเดตหลังไปเยี่ยมวิรดาวงศ์เทวัญ หรือน้องสาวของกุ้ง สุทธิราชว่าผู้บริหารสถานีคนลูกทุ่ง หนึ่งร้อยสาม มาเยี่ยมวิรดาวงศ์เทวัญ อัปเดตอาการทิศทางที่ดีผู้บริหารสถานีคนลูกทุ่ง หนึ่งร้อยสาม เดินทางมาร่วมส่งกำลังใจให้ครอบครัววงเทวัญ หลังจากวิรดาวงศ์เทวัญ พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล เป็นเวลา ยี่สิบ กว่าวันแล้ว โดยอาการล่าสุดอวัยวะต่างๆยังคงทำงานเป็นปกติ เหลือแต่เรื่องของสมอง รอทำ เอ็ม อาร์ ไอ เพื่อเช็คเรื่องของสมองที่บวม ส่วนอาการต่างๆเริ่มดีขึ้นโดยกุ้ง สุทธิราชหวังปาฏิหาริย์ให้น้องสาวฟื้นและได้สติขึ้นมา โดยรวมแล้วเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับการรักษาตัวในครั้งนี้